นายใส่เราทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ ไม่เคยถอด นายใส่ซ้ำๆมาตลอด ราวกับมีเพียงเราสอง ทุกเวลา แต่มาวันนี้กางเกงยีนที่เคย firm fit นายไม่คิดจะมาดูแลมันอีกแล้ว เราก็ยังเหมือนเดิม นายบอกไม่ใช่แนว นายเปลี่ยนไปแล้ว และคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความฟิตของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนนายผ่านมา ฉันยังอยู่ตรงนี้ ในหลืบลี้ตู้เสื้อผ้า ยังอยากสัมผัสตูดของเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้นายสัมผัสความฟิตสักครั้งได้ไหม อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะรอตรงนี้ รอนายรูดซิปอย่างช้าช้า
ขอโทษทีนะ เรามีกางเกงยีนตัวใหม่จาก Wrangler แล้ว Wrangler x Stamp The Second Collection มีวางขายแล้วนะครับ